สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้มาในเมนูที่ทำง่ายที่สุดค่ะ แล้วก็เชื่อได้ว่าทุกคนจะต้องเคยรับประทานเมนูนี้ค่ะ ก็คือกะหล่ำปลีผัดไข่ค่ะ และเมนูนี้เรายังไม่เคยได้ทำนะคะ แล้วก็ได้กะหล่ำปลีมาฟรี ก็เลยจัดเมนูนี้มาฝากเพื่อนๆค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือกะหล่ำปลีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะผัดกะหล่ำปลีทั้งหมด1หัวค่ะ และขั้นตอนนี้เดี๋ยวเรามาหั่นกะหล่ำปลีกันค่ะ วิธีการจะหั่นกะหล่ำปลีนะคะ หั่นได้หลายแบบ ถ้าเพื่อนๆอยากหั่นแบบแอดมินนะคะ ก็หั่นตามแอดมินเลยค่ะ และวัตถุดิบต่อไปค่ะ ก็คือกระเทียมค่ะ วันนี้เราก็ใช้เป็นกระเทียมอยู่ที่ 5-6 กีบค่ะ ใช้เป็นกระเทียมจีนค่ะ ก็ทุบก่อนนะคะ แล้วก็แกะเอาเปลือกออก จากนั้นก็นำกระเทียมมาสับค่ะ ถ้าใครขี้เกียจสับนะคะ จะนำกระเทียมไปตำก็ได้ค่ะ สับกระเทียมเสร็จแล้วนะคะ กะหล่ำปลีที่เราได้หั่นไว้เราก็นำไปล้างค่ะ ล้างสัก 2-3 น้ำค่ะ ล้างเสร็จแล้วกลับมาก็เป็นแบบนี้ค่ะ มาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ วันนี้ก็คือไข่ไก่ ไข่ไก่วันนี้เราใช้ทั้งหมดอยู่ที่ 3 ฟองค่ะ และเดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันเลยค่ะ เริ่มจากการตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปค่ะ แล้วก็ติดแก๊สค่ะ ใช้เป็นไฟกลางค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้ว เราก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะเจียวกระเทียมให้เหลืองแล้วก็ให้ส่งกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะใส่กะหล่ำปลีลงไปค่ะ ใส่กะหล่ำปลีลงไปเราก็ผัดต่อค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ กะหล่ำปลีจากที่เยอะๆแบบนี้นะคะ พอเขาเริ่มสุกเนี่ย เขาก็จะหดลงมานะคะ จะไม่เยอะแบบนี้นะ ขั้นตอนนี้ก็ดูวิธีการผัดกะหล่ำปลีเพื่อให้กะหล่ำปลีสุกกันไปก่อนค่ะ กะหล่ำปีก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะโกยกะหล่ำปีไว้อีกแถบหนึ่ง จากนั้นเราก็ใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ แล้วก็ทำการผัดนะคะ ตรงนี้ก็ค่อยๆตีไข่ไปสักนิดนึงค่ะ เพื่อให้ไข่แตกนะคะ จากนั้นก็ผัดค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้ไข่แล้วก็กะหล่ำปีเข้ากันค่ะ ตรงนี้นะคะ ผัดให้ไข่กับกะหล่ำปีเข้ากันก่อน แล้วถึงค่อยปรุงรสชาติค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกัน อย่างแรกค่ะ เราจะใส่ซอสปรุงรส แล้วก็ตามด้วยซอสหอย แล้วก็ต่อด้วยซีอิ๊วขาว ใส่ผงปรุงรสลงไป 1 ช้อนชา แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย 1 ช้อนชากับอีกครึ่งหนึ่งค่ะ แล้วจากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ ตอนนี้ผัดกะหล่ำปีของเราก็ผัดมาได้แล้วนะคะ เรียบร้อยใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดแก๊ส จากนั้นเดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการผัดกะหล่ำปีใส่ไข่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้แล้วก็เมนูนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหาร วันนี้แอดมินไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ